10 นาที โอ้ย พี่ดีใจ คลิปพี่ อันไลฟ์นี่พี่บ่เป็นศูนย์ หลังตรงอันนั้นหั่นตั๊ว ตรงอัน 9/11 Memorial น่ะ ตึก One World Trade เพิ่นก็สูงกันเทินอยู่หั่น บุ้ย แสงน้ำแม่สาวกลม คันแม่นนั่งอยู่นี่ฮอดจักทุ่มบุ อุ๊ย อีหล่าเนี่ยสาวกลม โอ้ย อีหล่า โอ้ย น้อง น้อง น้องเป็นไงลูก ก็น้องอยากมา คือหลาย เห็นพี่หยิบเสื้อหยิบผ้ามาน่ะ แล่นดิกๆ มานำโลดเด้ อยากมาหลายอีหล่าน่ะ เอ้ย นางน่ะ โอ้ อัน ทางฝรั่งเศสจักทุ่มแล้วสาวกลมตอนเนี่ย แม่นอยู่นี่จักโมงแล้วบุ จั่งว่าผักอันนั้นสาวกลมน่ะ สาวกลมเอิ้นผักชีล้อม แต่พี่เอิ้นผักชีน้ำ บ่แม่นกระถางเต็มแล้วบ่ เพื่อนรู้ใจหั่นตั๊ว อีนางน้อยหมู่พี่ซั่นตั๊ว ลูกเลยบอก แม่ แม่อย่าดุจิมากนักนะ จิเขาเป็นเพื่อนแม่ เวลาแม่ไปเดินป่า โอ้ย เวลาบางครั้งแม่โมโห แม่ก็ดุเป็นธรรมดาซั่นดอก โอ้ 4 ทุ่มแล้ว โอ้ สาวกลมมื้ออื่น หวี สาวกลมไปทำงานไกลบ่ คือนอนเดิกแท้ กินข้าวแลงกับหยังน้อมื้อเนี่ย จั่งว่าเก็บใบแข้วสิงโตหั่นตั๊ว มันเป็นภาษาฝรั่งเศสเด้ แดนเดไลออนน่ะ แดนเดไลออน พี่ว่าพี่เคยไปเปิดเบิ่งศัพท์คำนี้ มันแปลว่าเขี้ยวสิงโตนะ กินหอยนึ่งบ่ <laughs> พี่ละนายสาวกลม เห็ดได้หลาย สาวกลม <laughs> ลูกสาวเพิ่นก็เบื่อแล้วเนาะ ขนาดพี่นะ <laughs> กินเห็ดคุมื้อ พี่ก็บ่กินเด้ เห็ดมันมีโปรตีนสูงเด้สาวกลม เอามาเบิ่งแหน่จ้าพี่เอ็ม อิหยังนอ เอาหยังมาเบิ่งนอ เอาอันนี้บ่ เดี๋ยวพี่เอื้อมก่อน ลุกขึ้นต้องระวังเด้ ย้านหงาย หงายหลังนี่เว้นเลยเด้เนี่ย เดี๋ยวกัน พี่ยกถุงกัน โอ้ย โอ้ย เพีย พุ้นน่ะ ผู้เฒ่าเขานั่ง เขาย่าง นี่เด้สาวกลม เนี่ย มื้อวานกะถุงหนึ่ง มื้อวานนี่หลายกว่านี้ มื้อนี้พี่เมื่อย พี่ทื่นฮาก ฮาก หาลังฮากพุ้นน่ะ เบิ่งดูสาวกลม บ่แม่นฮากน้อยๆ เด้เนี่ย สาวกลมเฮ็ดคลิปไปหลกต้นอันนี้ มาแข่งกันว่าผู้ใดสิหลกได้ฮากใหญ่กว่ากันเนี่ย นี่แล้วล่ะ แดนเดไลออนแดงเด้เนี่ย พี่อยากฮู้นี่เป็นหยังเขาขายแพงกว่า ใส่อ่อมแซ่บบ่สาวกลม อันแดนเดไลออนแดงเนี่ย เป็นหยังในตลาดฝรั่งขายแพงกว่าสีเขียวเนาะ กำน้อยๆ หนึ่งเด้สาวกลม กำน้อยๆ หนึ่งเขาขาย 3 เหรียญ 99 เซนต์ เนี่ย สีแดงเนี่ย พุ้นน่ะ ฮากน่ะ ต้มน้ำแซ่บขนาดเด้สาวกลม ฮากใหญ่ก็ยังว่า โตลองคิดเบิ่ง มันบ่แม่นหลกง่ายๆ เด้สาวกลม นับ หนึ่ง สอง สาม อึด หนึ่ง สอง สาม อึด ก็บ่ขึ้น ขาดพร้อมซั้นเด้เดี๋ยวนี้ พี่ดีใจหลาย แต่ว่าพี่พันลีโตน พี่ว่าบ่แม่นปีเดียวเด้ อันเขี้ยวสิงโตต้นเนี่ย บ่แม่นปีเดียว พี่ว่าหลายปีอยู่ พุ้นน่ะ เพิ่นเบิ่งดอกเพิ่น โอ้ สาวกลมน่ะ ดอกยังน้อยๆ อยู่ อันใดเนาะ อันที่ฮากใหญ่อีกน่ะ มื้อวานนี่ก็ถุงใหญ่กว่านี้ สาวกลมเคยต้มใบอันนี้ไว้ถ้าแกงบ่ แม่นต้มแล้วมันยุบบ่หือ มันมีฮากใหญ่อยู่อีกอันหนึ่ง โอ้ย อยู่หม่องใดบุ พี่ขี้คร้านฮื้อ มีฮากใหญ่กว่านี้อีกเด้สาวกลม บ่แม่นว่าอันนี้ใหญ่ ใหญ่ที่สุดนะ มีฮากใหญ่กว่านี้อะ นี่ โอ้ เฮ็ดไฮไลท์ก่อนเว้ย เฮ็ดไฮไลท์ก่อน